สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาค5
ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เพื่อนๆที่มีปัญหาไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มเลยครับ ขับของเสียล้างสารพิษ โดยเฉพาะผู้สูงอายุจะแข็งแรง ยิ่งดื่มยิ่งสุขภาพดีกับชาพระจันทร์ยิ้ม สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ
ถังซานมายังมหาสมุทรในคราวนี้เพราะต้องการหาเกาะขนาดใหญ่เพื่อรองรับการอพยพของมนุษย์ทำให้ได้รู้ว่าที่นี่เกิดโรคระบาดขึ้น เขาหรี่ตาลงเล็กน้อยก่อนจะพูดว่าถ้าข้าสามารถแก้ปัญหาโรคระบาดได้เผ่าในมหาสมุทรจะอนุญาตให้มนุษย์มาอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ได้ใช่ไหม ผู้นำเผ่ามังกรสมุทรที่มีนิสัยใจร้อนเมื่อได้ยินแบบนี้ก็พูดทันทีโดยไม่ลังเลว่าถ้าท่านสามารถแก้ไขปัญหาโรคระบาดได้เช่นนั้นท่านก็คือเทพสมุทรของพวกเราจริงๆท่านรู้ไหมว่าสัตว์ในมหาสมุทรล้มตายเพราะโรคนี้ไปมากแค่ไหน และตอนนี้มหาสมุทรสีเหลืองสกปรกก็กำลังขยายใหญ่ขึ้นจากซากศพที่เพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนมากและยังคงขยายต่อไปเรื่อยๆหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเกรงว่าสักวันหนึ่งมหาสมุทรไร้ขอบเขตคงถูกแทนที่ด้วยมหาสมุทรสีเหลืองสกปรกเมื่อถึงตอนนั้นข้าก็กลัวว่ามันจะเป็นหายนะสำหรับโลกนี้แม้แต่ดินแดนภูตอสูรก็เช่นกัน ถังซานพยักหน้าแล้วกล่าวว่าข้าเข้าใจแต่ถ้าข้าจะแก้ปัญหาโรคระบาดได้ก็ต้องเห็นโรคระบาดก่อน ในพื้นที่ใกล้เคียงบริเวณนี้มีโรคระบาดเกิดขึ้นหรือไม่หรือสถานที่ไหนสักแห่งก็ได้ที่มีโรคระบาดถ้าเช่นนั้นช่วยพาข้าไปที่นั่นทีเพื่อให้ข้าได้ตรวจสอบว่าจะแก้ไขได้อย่างไร ถังซานในชาติก่อนไม่เพียงเป็นผู้สืบทอดของเทพสูงเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์นอกจากนี้เขายังมีความเข้าใจในมหาสมุทรจึงมั่นใจในระดับหนึ่ง ผู้นำเผ่ายักษ์สมุทรกล่าวว่าโรคระบาดในมหาสมุทรมีเกือบตลอดเวลาแต่ข้าก็ไม่รู้ว่ามันจะปรากฏขึ้นในพื้นที่ใด ดังนั้นพวกเราจะระดมคนออกค้นหาหากพบแล้วจะรีบแจ้งให้ท่านทราบโดยทันที ถังซานพยักหน้าพร้อมเอ่ยว่าไม่มีปัญหางานพวกเจ้าก็ไปเถอะส่วนข้าจะสร้างเวทขึ้นที่ในพริบตาไว้บนเกาะแห่งนี้เพื่อให้ข้าสามารถมาที่นี่ได้บ่อยๆหากมีข่าวแล้วก็ให้มาหาข้าที่นี่ อย่างไรก็ตามมนุษย์อย่างพวกเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งในการอพยพเพื่อตั้งถิ่นฐานแห่งใหม่ ให้มนุษย์ใช้เกาะแห่งนี้ก่อนได้ไหมรวมถึงสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆขั้นพื้นฐานเพื่อให้มนุษย์อยู่รอดถ้าข้าแก้ปัญหาโรคระบาดได้ก็จะเพิ่มจำนวนมนุษย์มามากขึ้นแต่หากทำไม่สำเร็จข้าก็จะอพยพมนุษย์กลับไปตกลงใหม่ ผู้นำเผ่าต่างๆต่างหันมามองหน้ากันท้ายที่สุดสายตาของแต่ละคนต่างจ้องมองไปยังผู้อาวุโสเผ่าวรัส ผู้นำเผ่ายักษ์สมุทรพูดขึ้นว่าเกาะแห่งนี้เป็นพื้นที่ของเผ่าวรัสของเจ้าเช่นนั้นเจ้าก็ควรเป็นคนตัดสินใจ ผู้นำเผ่าวรัสมองไปที่ถังซานแทบจะในทันทีพยักหน้าแล้วเอ่ยว่าไม่มีปัญหาสำหรับเผ่าวรัสของข้า ข้าจะอธิบายสมาชิกในเผ่าให้เข้าใจ ซึ่งเรื่องนี้ข้าสามารถตัดสินใจได้ เกาะแห่งนี้ก็แล้วแต่เทพสมุทรจะมีรับสั่ง ผู้อาวุโสเผ่าวรัสนั้นแตกต่างจากผู้นำเผ่ามังกรสมุทรและเผ่ายักษ์สมุทรเพราะเป็นคนที่รู้จักถังซานมากที่สุดเหตุผลนั้นง่ายมากเพราะก่อนหน้านี้สัมผัสได้ถึงพลังทำลายล้างสวรรค์และโลกจากพลังของภัยพิบัติซึ่งเป็นสิ่งที่ถังซานไม่ได้ใช้ออกมาในตอนที่ต่อสู้กับผู้นำเผ่ายักษ์สมุทรและมังกรสมุทร ผู้นำเผ่าวรัสเชื่อมั่นในอัตลักษณ์ของถังซานว่าเป็นผู้ดูแลมหาสมุทรและเป็นผู้สืบทอดของเทพสมุทรคนอื่นสามารถปลอมแปลงได้แต่ออร่าเทพสมุทรและพลังทำลายล้างสวรรค์และโลกไม่สามารถปลอมแปลงได้ ยิ่งไปกว่านั้นหากถังซานสามารถแก้ปัญหาโรคระบาดได้และอพยพมนุษย์มาที่นี่เช่นนั้นเผ่าวรัสคงจะเป็นเผ่าแรกที่ได้รับความช่วยเหลือในปัญหานี้ ถังซานก็กล่าวว่าข้ายังไม่ใช่เทพสมุทรดังนั้นพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องเรียกข้าแบบนั้นข้าชื่อถังซานเรียกชื่อของข้าก็ได้ ผู้อาวุโสเผ่าวรัสเอ่ยว่าท่านไม่ต้องเกรงใจท่านมีออร่าเทพสมุทรและพลังศรัทธาที่ท่านมอบให้กับพวกเรามีประโยชน์เป็นอย่างมาก เช่นนั้นพวกเราจะเรียกชื่อของท่านโดยตรงได้อย่างไร ทำไม่ได้เพราะนั่นจะหมายถึงการไม่ให้ความเคารพ ผู้นำเผ่ายักษ์สมุทรและมังกรสมุทรก็พยักหน้าเช่นกันพวกเขาต่างเชื่อเหมือนกันแม้ถังซานจะไม่ใช่ระดับพระเจ้าแต่การต่อสู้2 ต่อ 1ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ได้พ่ายแพ้อย่างราบคาบหากไม่ใช่เพราะความมีเมตตาของถังซานพวกเขาคงตายไปแล้ว มนุษย์คนนี้อัศจรรย์เกินไปแน่นอนว่าเขาจะเป็นเทพสมุทรได้อย่างแท้จริงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการแก้ปัญหาโรคระบาด ถังซานก็กล่าวว่าเช่นนั้นก็แล้วแต่พระเจ้าข้าจะสร้างวงเวทที่นี่ก่อนจากนั้นจะส่งมนุษย์มาที่นี่เพื่อตั้งถิ่นฐานแล้วค่อยอพยพมาในระหว่างนี้หากพวกเจ้าได้พบกับโรคระบาดที่เกิดขึ้นก็ให้แจ้งข้าให้ทราบทันทีข้าจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนเกาะ หลังจากได้พูดคุยกับผู้นำเผ่าในมหาสมุทรถังซานก็เข้าใจเกี่ยวกับมหาสมุทรมากขึ้นและเขาเองก็พอคาดเดาได้ถึงสาเหตุหลักของการเกิดโรคระบาดที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่ได้พูดออกมา ทางซานยังคงจำฉากที่ได้เห็นในสวนนรกที่ดูเหมือนว่าได้อยู่บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ ดินแดนภูตอาสูรรวบรวมโชคดีทั้งหมดไว้ที่ราชสำนักทำให้โชคดีอยู่กับเผ่าอาสูรและเผ่าภูตตรงกันข้ามแล้วโชคร้ายอยู่ที่ไหน โรคระบาดในมหาสมุทรที่เกิดขึ้นคงเกิดจากโชคร้ายอย่างนั้นหรือ ในการต่อสู้ก่อนหน้านี้ตอนที่ดวงตาของถังซานเปลี่ยนเป็นสีดำและสีขาวเขาก็ได้เปิดใช้งานเขตแดนสองขั้วแห่งโชคออกมาก็รู้สึกได้อย่างคลุมเครือว่าความแข็งแกร่งของโชคร้ายที่นี่มีมากกว่าบนดินแดนภูตอาสูรมากในขณะที่โชคดีค่อนข้างหาเจอได้ยากอาจกล่าวได้ว่ามหาสมุทรและขอบเขตต้องคำสาปแล้วคำสาปนี้มาจากไหนหากไม่ใช่จักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นเช่นนี้หรือไม่เขาต้องพบโรคระบาดก่อนจึงจะสามารถตัดสินใจได้ เกี่ยวกับปัญหาโรคระบาดที่เขาต้องแก้ไขก็ยังทำให้ได้กำไรเพิ่มขึ้นมานั่นคือรู้วิธีเข้าหาเผ่าในมหาสมุทร หลังจากเตรียมวัสดุพร้อมแล้วทางซานก็ลงมือสร้างวงเวทเคลื่อนที่ในพริบตา เพียงไม่นานก็สร้างเสร็จเรียบร้อย ในช่วงที่เขาไม่อยู่ที่นี่วงเวทจะได้รับการดูแลจากเผ่าวอรัสด้วยระยะทางหลายร้อยไมล์ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับวงเวทเคลื่อนที่ในพริบตาระยะไกลพิเศษที่ใช้งานร่วมกับหินเชื่องช้าและตอนนี้ข่าวเคลื่อนย้ายเพียงคนเดียวเท่านั้น ทางซานเปิดใช้งานวงเวททันทีวินาทีต่อมาข่าวก็หายตัวไปจากอากาศ มีความผันผวนของอวกาศเกิดขึ้นในขณะที่ทางซานเปิดใช้งานวงเวททำให้เผ่าในมหาสมุทรหลายตัวที่มองดูตกใจ นี่คือสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนและในมหาสมุทรก็ไม่มีเผ่าใดเชี่ยวชาญด้านอวกาศ หลังจากได้เห็นความสามารถของทางซานก็มีความหวังมากขึ้นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาโรคระบาด ทางซานกลับมายังหุบเขาสีทองทันทีเขาไม่ได้เป็นกังวลเกี่ยวกับการเปิดใช้งานวงเวทที่อยู่ในมหาสมุทรแม้จะเชื่อมต่อเข้ากับหุบเขาสีทองก็ตามเพราะหากไม่มีหินเชื่องช้าเผ่าในมหาสมุทรก็ไม่สามารถเปิดใช้งานวงเวทได้ นอกจากนี้ในมหาสมุทรไม่มีระดับจักรพรรดิจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะคุกคามความปลอดภัยของเขาได้ หากไม่ใช่เพราะมาถึงจุดสูงสุดของระดับ9ทางซานคงกล้าดูดซับพลังจากมหาสมุทรแต่อย่างไรก็ตามหลังจากเข้าสู่ระดับพระเจ้ามหาสมุทรจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในการฝึกฝนของเขาและคงต้องใช้เวลาฝึกฝนอยู่ที่นั่นสักระยะ หลังจากกลับมาถึงถังซานก็ไม่ได้พักผ่อนแล้วเปิดใช้งานวงเวทสื่อสารติดต่อไปหาเหมยกงจือโดยบอกว่าเขากลับมาแล้วเพื่อไม่ให้นางเป็นกังวลและขอให้นางมายังหุบเขาสีทองเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการอพยพมนุษย์ไปยังมหาสมุทร ในตอนนี้เหมยกงจือเป็นผู้ไถ่ถอนระดับสีม่วงซึ่งเป็นระดับสูงสุดในองค์กรไถ่ถอน ตอนอยู่ที่ราชสำนักถังซานเคยได้ยินอาจารย์บอกว่าระดับสีม่วงมีเพียง2คนดังนั้นเหมยกงจือจึงมีอำนาจตัดสินใจทั้งหมดภายในเมืองเคอรี เพียงไม่นานเหมยกงจือก็เคลื่อนย้ายอวกาศมายังหุบเขาสีทองเมื่อเห็นถังซานกลับมาอย่างปลอดภัยนางก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกก่อนจะพูดว่าเจ้ากลับมาเร็วแบบนี้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีหรือไม่ ถังซานพยักหน้าพร้อมตอบว่าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีมหาสมุทรทั้งหมดคืออาณาเขตของข้าและข้าก็ได้พบกับเกาะขนาดใหญ่สำหรับให้มนุษย์อาศัยอยู่ข้าได้พูดคุยกับเผ่าในมหาสมุทรพวกเขาก็ยินดีดังนั้นพวกเราต้องอพยพโดยเร็วที่สุดและการสร้างท่าเรือมีปัญหาอะไรหรือไม่ เหมยกงจือก็กล่าวว่าการสร้างท่าเรือไม่มีปัญหาแต่ก็ถูกรบกวนอยู่บ้างเผ่าในมหาสมุทรมีอยู่เป็นจำนวนมากแม้เผ่าที่อยู่ตามชายฝั่งจะไม่แข็งแกร่งแต่ก็คอยขัดขวางการสร้างท่าเรือและการสร้างเรือของพวกเราก็เช่นกัน ทางซาคิดอยู่ครู่หนึ่งก็เอ่ยว่าข้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้เองเจ้าต้องระดมทุกคนเพื่อสร้างเรือให้เสร็จโดยเร็วที่สุด อีกทางด้านหนึ่งข้าจะใช้งานวงเวทเคลื่อนที่ในพริบตาเคลื่อนย้ายบางกลุ่มไปก่อนเพื่อไปจัดเตรียมสถานที่ไว้รอ เหมยกงจือขมวดคิ้วเล็กน้อยและบอกว่าแน่นอนว่าทุกอย่างต้องทำให้เสร็จโดยเร็วที่สุดข้าเข้าใจความเป็นกังวลของเจ้าท้ายที่สุดเรื่องนี้ย่อมไม่มีทางปกปิดไปได้ตลอดและมีมนุษย์เริ่มมาอย่างเมืองเคอรีมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากทราบข่าวการสร้างเมืองมนุษย์ขึ้นที่เมืองเคอรี ตอนนี้มีเกิน1 ล้านคนแล้วด้วยจำนวนมากขนาดนี้จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ดึงดูดความสนใจของราชสำนัก ถังซานถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่ามนุษย์อย่างพวกเราอยู่กับเผ่าอาสูรอย่างขมขื่นมาเป็นเวลานานตอนนี้เจ้าเป็นความหวังของพวกเขาแล้วจะชักช้าได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงต้องปกป้องความปลอดภัยของพวกเขาให้มากขึ้นนอกจากนี้การทดสอบของเจ้าที่ราชสำนักก็ใกล้จะมาถึงข้าเกรงว่ามันจะสร้างปัญหาได้ดังนั้นต้องเร่งการอพยพให้เร็วขึ้นให้มนุษย์ที่มีการกลายร่างเทพอสูรมาช่วยสร้างท่าเรือและข้าจะสร้างเวทบางอย่างให้เจ้านำไปให้พวกเขา วงเวทที่ถังซานสร้างนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีเพียงเขาเท่านั้นที่สร้างมันขึ้นมาได้ เพราะวงเวทนี้เขาได้ใส่จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองลงไป มีเพียงจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพสูงเท่านั้นที่สามารถยับยั้งเผ่าในมหาสมุทรได้ดีที่สุด ซึ่งมีชื่อว่าวงเวทเทพสมุทร ด้วยการปรับปรุงการฝึกฝนของเขา การเปลี่ยนพลังจิตให้กลายเป็นจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ก็ทำได้เร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อน ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่กล้าทำเช่นนี้ เพราะจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์มีค่ามากเกินไปจริงๆ นอกจากนี้เขายังพบว่าการฝึกฝนในมหาสมุทรที่ได้รับการสนับสนุนจากพลังศรัทธา การเปลี่ยนพลังจิตให้กลายเป็นจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ก็เร็วขึ้นกว่าเดิม ขั้นตอนต่อไปคือการแก้ปัญหาโรคระบาดตราบใดที่เขาทำได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าย่อมได้รับการสนับสนุนจากเผ่าในมหาสมุทรมากขึ้น แม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่เผ่าในมหาสมุทรทั้งหมดจะศรัทธาเขา เพราะการฝึกฝนในปัจจุบันของทางซานยังไม่ได้เข้าสู่ระดับพระเจ้า แต่อย่างน้อยก็ช่วยรับประกันความปลอดภัยในการอพยพของมนุษย์ไปยังมหาสมุทร เพียงไม่นานถังซานยื่นวงเวทสองชิ้นให้เหมยกงจือ และขอให้นางติดตั้งไว้ทั้งสองด้านของท่าเรือโดยจุ่มลงไปในน้ำ การปลดปล่อยออร่าเทพสูงออกมาก็มั่นใจว่าจะไม่มีการบุกรุกของเผ่าในมหาสมุทรที่อยู่ใกล้เคียง ทางซานยังคงสร้างเวทนี้ต่อไป เหตุผลนั้นง่ายมาก เขาจำเป็นต้องติดตั้งวงเวทนี้ไว้บนเรือทุกลำ เสมือนว่าเขาอยู่บนเรือ1 เดือนผ่านไป ทั้งทางซานกับเหมยกงจือต่างยุ่งอยู่กับงาน ทางซานเลือกสถานที่ลับนอกเมืองเคอรีแล้วสร้างเวทเคลื่อนที่ในพริบตาขึ้นมา หลังจากพูดคุยกับจางเฮาซวน การอพยพย้ายถิ่นฐานก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆด้วยการฝึกฝนของทางซานในปัจจุบัน การใช้งานวงเวทเคลื่อนที่ในพริบตาระยะไกลพิเศษก็ทำได้เพียงครั้งละหลายสิบคนเท่านั้น โดยคนที่ถูกเลือกไปก่อนชุดแรกล้วนแต่น่าเชื่อถือและได้รับการแจ้งเตือนว่าจะไม่กลับมายังดินแดนผู้อาสูรในระยะเวลาอันสั้น พวกเขาแต่ละคนจึงนำเครื่องมืออุปกรณ์เมล็ดพันธุ์พืชติดตัวไปด้วยในฐานะผู้บุกเบิกการอพยพ แน่นอนว่าทุกอย่างทำในสถานที่ลับ ทางซานยังไม่ใช่ระดับพระเจ้า แม้จะได้รับความช่วยเหลือจากเหมยกงจือ แต่เขาก็สามารถทำการเคลื่อนย้ายได้วันละ3 ครั้งเท่านั้น เคลื่อนย้ายได้ประมาณ100 คนต่อวัน นี่คือขีดจำกัด ไม่เช่นนั้นเขาจะบาดเจ็บได้ หลังจากผ่านไป1 เดือน มนุษย์ประมาณ 2,000 คนได้อพยพมายังเกาะ รวมถึงมีมนุษย์ที่สามารถกลายร่างเทพอสูร100 คน ในขณะเดียวกัน เผ่าวรัตก็ช่วยอีกแรง ด้วยร่างกายที่มีขนาดใหญ่ของเผ่าวรัต การสร้างท่าเรือที่เกาะก็ช่วยประหยัดเวลาได้อย่างมาก หลังส่งมนุษย์ไป 2,000 คน ทางซานก็หยุดส่งคนผ่านทางวงเวทเคลื่อนที่ในพริบตา ในตอนนี้ท่าเรือใกล้เมืองเคอรีก็เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น รวมถึงการสร้างเรือ อันที่จริง ทั้งมนุษย์อาสูรและภูตต่างไม่เคยไปยังมหาสมุทร ทางซานจึงต้องอยู่ที่นี่เพื่อคอยให้คำแนะนำและดูแลเป็นการส่วนตัว ด้วยความสามารถของเขา การสร้างท่าเรือและเรือก็ไม่ใช่ปัญหา โชคดีที่สุดบนดินแดนภูตอสูรคือ ทรัพยากร มีไม้เนื้อแข็งและหนา ซึ่งเป็นวัสดุที่ดีในการสร้างเรืออย่างยิ่ง ด้วยความช่วยเหลือจากทางซานและคนอื่นที่มีความสามารถอีกมากมาย รวมถึงขุมกำลังระดับพระเจ้า อย่างจางเข้าซวน ความเร็วในการสร้างก็เร็วขึ้นมาก ใช้เวลาเพียงครึ่งเดือนก็สร้างเรือสำเภาลำแรกเสร็จ แม้จะสร้างเสร็จ แต่ก็ยังมีปัญหาด้านการควบคุมเรือ อย่างไรก็ตาม ก็ไม่ใช่ปัญหาเมื่อมีถังซาน เขาสอนวิธีการควบคุมเรือให้กับลูกเรือ ด้วยสติปัญญาของมนุษย์ก็ไม่ใช่เรื่องยากในการเรียนรู้ นอกจากนี้ปัญหาเรื่องลม คลื่น การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ และการรุกรานของสัตว์ในมหาสมุทร ปัญหาเหล่านี้ก็ได้รับการแก้ไขโดยวงเวทเทพสมุทรของถังซาน การสร้างเรือยังคงดำเนินต่อไป และถังซานยังไม่รีบที่จะส่งคนไปยังเกาะ แต่ให้ลูกเรือกลุ่มแรกเรียนรู้วิธีการบังคับเรือไปกับเขา โดยออกเดินทางมายังเกาะ ทุกคนต่างผ่านการควบคุมเรือตามคำแนะนำของถังซาน หลังจากเดินทางไปกับลูกเรือชุดแรก100 คนก็สามารถบังคับเรือได้ จากชายฝั่งมายังเกาะใช้เวลาประมาณ2 วัน ด้วยการสนับสนุนจากวงเวทเทพสมุทร และหากได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญด้านลม ความเร็วในการเดินทางก็ยิ่งเร็วขึ้น เรือสำเภาสามารถบรรทุกคนได้มากถึง500 คน โดยยังไม่รวมสินค้าต่างๆ นั่นก็หมายความว่าเวลา2 วันจะเคลื่อนย้ายมนุษย์ได้500 คนต่อเรือ1ลำ หากมีจำนวนเรือเพิ่มขึ้น ย่อมสามารถเคลื่อนย้ายคนได้เพิ่มมากขึ้น ในตอนนี้เป็นเดือนที่ 4 สำหรับเหมยกงจือ ในการรับตำแหน่งเจ้าเมืองเคอรี และการอพยพมนุษย์ไปยังเกาะในมหาสมุทรก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆ ในตอนนี้ถังซานได้รับการแจ้งเตือนจากผู้อาวุโสเผ่าวรัตว่า พบโรคระบาดเกิดขึ้นในมหาสมุทรแล้ว ก็มีแสงสีเงินสว่างขึ้นบนเกาะ สำหรับเกาะแห่งนี้ที่มีขนาดใหญ่ และมีรูปร่างเหมือนพระจันทร์เสี้ยว ถังซานจึงตั้งชื่อว่าเกาะพระจันทร์เสี้ยว นอกจากเกาะพระจันทร์เสี้ยวแล้ว ยังมีเกาะอื่นๆอยู่อีกจำนวนมาก อยู่กันเป็นหมู่เกาะ เหมาะสำหรับการอาศัยอยู่ของมนุษย์ ถังซานประเมินแล้วว่าหมู่เกาะเหล่านี้เพียงพอสำหรับการรองรับมนุษย์1 ล้านคนอย่างแน่นอน การสร้างเรือสำเภายังคงดำเนินต่อไป ด้วยการสนับสนุนจากมนุษย์ที่มีการกล่าวร่างเทพอสูร ความเร็วในการสร้างเรือก็เร็วกว่าเรือที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นธรรมดา ทุกอย่างดำเนินไปอย่างเต็มกำลัง ตามแผนของถังซาน ภายในเวลาครึ่งปี คงสร้างเรือสำเภาได้อย่างน้อย100 ลำ และภายใน1 ปี มนุษย์นับล้านจะถูกอพยพไปยังเกาะ พวกเขาจะสามารถอยู่ที่นั่นได้อย่างมั่นคง ในมหาสมุทรมีเกาะอยู่เป็นจำนวนมาก มนุษย์คงจะสามารถอพยพไปได้มากขึ้น ด้วยการคุ้มครองจากเผ่าในมหาสมุทร อย่างน้อยมนุษย์ก็ไม่ต้องตกเป็นทาส ในขณะเดียวกันก็ช่วยแก้ไขปัญหาการรวมตัวกันของมนุษย์ที่เมืองเคอหลีได้เป็นอย่างมาก ตามข้อมูลทางสถิติขององค์กรไถ่ถอน มนุษย์ทั้งหมดที่อาศัยอยู่บนดินแดนพุทธอสูรมีประมาณ 20-30 ล้านคน และมีมนุษย์เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีฐานะเป็นข้ารับใช้ ภายใต้การกดขี่ข่มเหงของอาสูรและภูต อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์นั้นต่ำกว่า 20 ปี ถูกต้องนับว่าเป็นอายุขัยที่สั้นมาก มนุษย์ไม่มีพรสวรรค์โดยกำเนิด จึงไม่สามารถฝึกฝนให้แข็งแกร่งในโลกนี้ได้ แต่ก็มีสติปัญญาเป็นพื้นฐาน องค์กรไถ่ถอนคือการรวมตัวกันของมนุษย์ที่มีความสามารถ แต่ก็ยังมีจำนวนจำกัด ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนที่มีการกล่าวร่างเทพอสูรแล้วคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์ และยังมีข้ารับใช้บางคนที่คิดว่าตัวเองเป็นอาสูรขั้นสูง อย่างไรก็ตาม ก็มีมนุษย์อีกจำนวนมากที่ยังจำร่างเงาของตัวเองได้เป็นอย่างดี จึงเกลียดเผ่าอาสูรและเผ่าพูดมาก เพราะแม่ของพวกเขาส่วนใหญ่ถูกฆ่าตายหลังจากปลุกสายเลือดให้ตื่น มนุษย์กำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากการถูกทารุณกรรม และการฆ่าฟันอย่างต่อเนื่อง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลังจากได้รู้ว่าเจ้าเมืองเคอรีคนใหม่มีสายเลือดมนุษย์ พวกเขาจึงยอมหลบหนีจากเจ้านายเพื่อมายังเมืองเคอรี ทางซานก้าวออกมาจากประตูแสงก็ได้พบกับผู้อาวุโสเผ่าวรัตที่กำลังยืนรออยู่ข้างๆวงเวทเคลื่อนที่ในพริบตา ห่างออกไปไม่ไกล มีเสียงติ้งติ้งติ้ง มนุษย์กลุ่มแรกที่มาที่นี่ต่างกำลังยุ่งอยู่กับการทำงานแทบจะในทุกวัน พวกเขาต่างมีความกระตือรือร้นและความกระฉับกระเฉง มนุษย์ไม่เคยคิดเลยว่าดินแดนภูตอสูรคือบ้านเกิดของพวกเขา อ่านที่จริง มนุษย์ไม่มีบ้านเกิดเลย เมื่อมาถึงยังที่นี่ พวกเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากเผ่าในมหาสมุทร และก็รู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของพวกเขาจริงๆ เกาะแห่งนี้ถูกล้อมรอบไปด้วยมหาสมุทรไร้ขอบเขต และไม่มีอาสูรผู้เย่อหยิ่งอีกต่อไป จึงรู้สึกมีความสุขเหมือนปลาที่กระโดดขึ้นมาจากน้ำขึ้นไปสูงกว่านกที่บินได้เสียอีกพวกเขากำลังสร้างบ้านที่แท้จริงของตัวเองดังนั้นไม่ว่าจะหนักหรือเหนื่อยเพียงใดก็ยังมีความหวังนี่เป็นความหวังในการได้ใช้ชีวิตแบบนี้นี่คือความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ภายใต้ความหวังนี้พวกเขาจะไม่ทำให้ดีที่สุดได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินที่นี่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสัตว์น้ำมากมายเช่นปลากุ้งและหอยที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดและยังมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงรวมถึงผลไม้บนเกาะก็มีเพียงพอต่อการดำรงชีวิต ด้วยความสามารถของมนุษย์ในการทำการเกษตรอย่างมากที่สุดครึ่งปีคงสามารถเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ทางซามองไปยังผู้อาวุโสเผ่าวรัตและถามอย่างตรงไปตรงมาว่าโรคระบาดเกิดขึ้นอยู่ที่ไหน ผู้อาวุโสเผ่าวรัตตอบอย่างเร่งรีบว่าอยู่ห่างจากที่นี่ไปทางทิศใต้ประมาณ700ไมล์ตอนนี้กำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็วมีผู้อาวุโสภายในเผ่าไปที่นั่นหลายคนตอนนี้ทำได้เพียงพยายามควบคุมความเร็วและขอบเขตในการแพร่เชื้อจากประสบการณ์ที่ผ่านมาช่วยได้ในระดับหนึ่งทางซาพยักหน้าและพูดว่างานพาข้าไปที่นั่น ผู้อาวุโสเผ่าวรัตพยักหน้าพร้อมเอ่ยว่าฝ่าบาทเชิญตามข้ามา หลังจากพูดจบก็บิดร่างอันอวบอ้วนลงไปในมหาสมุทรทางซานก็กระโดดขึ้นไปอยู่บนหลังของมัน มีแสงสีเทาและสีน้ำเงินจางๆเปล่งออกมาจากร่างของผู้อาวุโสเผ่าวรัตทันใดนั้นร่างที่อวบอ้วนของมันก็เร่งความเร็วและเคลื่อนตัวไปทางทิศใต้ในทันใด ในแง่ความเร็วนั้นเผ่าวรัตยังเทียบไม่ได้กับเผ่าฉลามสมุทรแต่ผู้อาวุโสเผ่าวรัตที่อยู่ระดับพระเจ้าเทียบได้กับระดับราชาสูงระดับ10บนแผ่นดินใหญ่ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็นับว่าเร็วมาก ทางซาที่อยู่บนหลังของมันก็ดูดซับพลังศรัทธาจากมหาสมุทรอย่างเงียบๆรักษาตัวเองให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเพียงไม่นานเขาก็มองเห็นว่ามีสัตว์ในมหาสมุทรอยู่ใกล้น่านน้ำมากอย่างมีนัยสำคัญคงมารวมตัวกันเพื่อหลีกเลี่ยงจากโรคระบาด เขาเคยได้ยินผู้อาวุโสเผ่าวรัตพูดว่าโรคระบาดในมหาสมุทรน่ากลัวมากไม่เพียงแพร่กระจายไปตามน้ำแต่สัตว์ในมหาสมุทรยังสามารถเป็นพาหะในการแพร่เชื้อได้อีกด้วย ดังนั้นหลังจากเกิดโรคระบาดขึ้นหากควบคุมไม่ได้สัตว์ในมหาสมุทรจะเสียชีวิตลงไปเป็นจำนวนมาก และพื้นที่ในบริเวณนั้นจะกลายเป็นมลพิษทางน้ำคงต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าจะฟื้นฟูกลับมาได้ ระยะทาง700ไมล์ภายใต้พละกำลังอย่างเต็มที่ของขุมกำลังระดับพระเจ้าใช้เวลาชั่วโมงกว่าก็ใกล้จะมาถึงแล้ว เมื่อมองดูจากระยะไกลถังซานก็รู้สึกว่ามีออร่าอันน่ากลัวอยู่ที่นั่นและยังมีคลื่นพลังเพิ่มขึ้นอีกด้วยในขณะเดียวกันยังรู้สึกว่าพลังศรัทธาที่ดูดซับเข้ามาลดลงไปอย่างรวดเร็ว ฝ่าบาทตรงนั้นคือสถานที่เกิดโรคระบาดผู้อาวุโสเผ่าวรัตพูดออกมาด้วยความประหม่าแม้จะเป็นขุมกำลังระดับพระเจ้าก็ตามไม่แปลกใจเลยเพราะโรคระบาดในมหาสมุทรย่อมน่ากลัวเป็นธรรมชาติ ถังซานพยักหน้าและพูดว่างานก็เข้าไปดูกัน ในไม่ช้าเขาก็มองเห็นว่ามีแสงสีน้ำเงินขนาดใหญ่พุ่งไปข้างหน้าแสงสีน้ำเงินเกือบทั้งหมดแพร่กระจายจากผิวน้ำลงสู่ก้นมหาสมุทรเผ่าในมหาสมุทรที่ทรงพลังจำนวนมากต่างหลบหลีกไปทางอื่น ร่างของผู้อาวุโสเผ่าวรัสสถานวินาทีต่อมามีร่างขนาดใหญ่เคลื่อนที่มาหาพวกเขา นี่คือเผ่าฉลามสมุทรซึ่งแตกต่างจากฉลามสมุทรที่ถังซานได้เห็นมาก่อนตัวนี้ไม่เพียงมีขนาดใหญ่มากเท่านั้นแต่ทั่วทั้งตัวยังเป็นสีขาวและมีเส้นสีทองที่หน้าผากทอดยาวไปตามลำตัวมีความผันผวนของพลังกดขี่อย่างเทียบไม่ได้แผ่ออกมา เมื่อเห็นอีกฝ่ายผู้อาวุโสเผ่าวรัตก็หยุดนิ่งและพูดขึ้นว่านี่คือราชาฉลามสมุทร ราชาฉลามสมุทรตัวนี้มีความยาวเกือบ20 เมตรขนาดใหญ่มากน้ำที่อยู่รอบตัวเกิดความปั่นป่วนจากออร่าที่แผ่ออกมาถังซานก็รับรู้ได้ทันทีว่านี่คงเป็นสัตว์ในมหาสมุทรตัวแรกที่เข้าสู่ระดับราชาสูรผู้ยิ่งใหญ่ระดับ11สายตาของราชาฉลามสมุทรจ้องมองไปที่ถังซานทันทีพริบตาต่อมามีแสงสีขาวพุ่งขึ้นมาตามด้วยความผันผวนของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์แล้วถามขึ้นว่านี่คือผู้ดูแลมหาสมุทรคนที่เจ้าพูดถึงอย่างนั้นหรือ ผู้อาวุโสเผ่าวรัตเห็นได้ชัดว่าหายใจไม่ออกเล็กน้อยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับราชาฉลามสมุทรอย่างไรก็ตามทั้งสองเผ่ามีความบาดหมางกันแต่ก็เห็นได้ชัดว่าฐานการฝึกฝนของมันเทียบไม่ได้กับราชาฉลามสมุทรเก่งว่าคงเป็นอาหารให้อีกฝ่าย แล้วพูดอย่างรวดเร็วว่าถูกต้องนี่คือผู้ทรงสารของเทพสมุทร ราชาฉลามสมุทรสัมผัสออร่าบนร่างกายของถังซานอย่างเงียบๆอารมณ์ในแววตาก็ดูแปลกๆแล้วดูดุดันขึ้นแน่นอนว่าออร่าของถังซานทำให้มันรู้สึกยอมจำนน แต่ในฐานะขุมกำลังที่กระหายเลือดที่สุดในมหาสมุทรความคิดแรกที่แวบเข้ามาคือถ้าได้กินมนุษย์คนนี้จะมีประโยชน์ต่อมันมากแค่ไหน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ ท่านสามารถกดรับชมผู้ที่ดื่มดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
สวัสดีค่ะทุกคน ใครมีปัญหาขับถ่ายไม่สะดวก อ่อนเพลีย เหนื่อยล้า ไม่สดชื่นบ้างคะ แม่จ๋ามีผลิตภัณฑ์ดีๆตัวหนึ่งมาแนะนำค่ะ นี่เลยค่ะ ชาพระจันทร์ยิ้มค่ะ ชาพระจันทร์ยิ้มเป็นชาสมุนไพรไทยพื้นบ้านค่ะ ผลิตจากใบชาอัสสัม มีสรรพคุณช่วยในการขับของเสียที่สะสมในร่างกาย ช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้น รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็หลับสนิทมากขึ้นค่ะ วิธีชงนะคะ ใส่ชา1ซอง เทน้ำร้อนเดือดประมาณ 200 ซีซี ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีก็ดื่มได้เลยค่ะ จะมีกลิ่นหอมของชานะคะ หอมสมุนไพร หอมแบบธรรมชาติ รสเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีรสหวานแหลมนะคะ จิบแล้วรู้สึกสดชื่น แล้วก็ผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบจิบชาและอยากดูแลสุขภาพไปด้วย อยากสดชื่น ผ่อนคลาย หลับสบาย ขับถ่ายสะดวก และยังช่วยขับของเสียสารพิษต่างๆออกจากร่างกาย ลองชาพระจันทร์ยิ้มนะคะ หากสนใจชาพระจันทร์ยิ้มนะคะ สามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook แล้วก็ LINE แอดของชาพระจันทร์ยิ้มค่ะ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ